สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยในรอบ 18:30 น.งวดวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยฮานอยนะครับ ที่กำลังมองหาข้อมูลแนวทาง หาเลข ชุดเด่น ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลลงคลิปให้ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่น3ตัว2ตัวเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยในงวดวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 นะครับ เลขท้าย 4 ตัวรางวัลที่ 1 ออก 3382 3 ตัวบนออก 382 ครับ 2 ตัวบนออก 82 ครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 44 ครับ 44 นี่คือเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับ จากการนำ เลข งวดล่าสุดครับคือ ออก3ตัวบนคือ382หลักร้อยคือ3หลัก10คือ8หลักหน่วยคือเลข2มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณที่ผมได้คำนวณคิดเลขเด่นหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับ หลักร้อยจากการคำนวณสูตรได้เลขเด่นนะครับอยู่ที่3580นะครับ3580 4ตัวครับหลัก10ได้เลขเด่นอยู่ที่3580เช่นเดียวกันครับ3580เป็นเลขเด่น หลัก10นะครับ หลักหน่วยครับเลขเด่น4ตัวนะครับ หลักหน่วยจากการคำนวณสูตรใช้หลักหน่วยงวดล่าสุดคือเลข2ครับมาคิดคำนวณ ได้เลขเด่นอยู่ที่4ตัวครับ1368ครับ1368นี่คือเลขเด่นประจำหลักครับหลักละ4ตัวด้วยกันครับ ในสูตรคลิปนี้ผมก็ได้คิดค้นสูตรใหม่นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิก ได้ดูในงวดวันที่7ครับแต่ ในงวดวันที่8ผมก็ได้คิดค้นสูตรใหม่แนวทางใหม่ ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ มาสรุปจับคู่ชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนจับคู่หลัก10หลักหน่วยครับ หลัก10 3หลัก10 4ตัวครับคือ 580 ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวคือ 1368 นะครับจับคู่แต่ละตัวนะครับมาดู 3 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วยครับจะได้ 3 1 3 3 3 6 3 8 นะครับ แล้วก็เลข 5 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วยจะได้ 5 1 5 3 5 6 5 8 ครับ แล้วเลข 8 วางหลัก 10 ครับจับคู่กับหลักหน่วยจะได้ 8 1 8 3 8 6 8 8 นะครับ เลข 0 วางหลัก 10 ครับจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 0 1 0 3 0 6 0 8 ครับทั้งหมดรวม 16 ชุดนะครับในชุดตรงครับ 16 ชุดที่ยังไม่ตัดนะครับที่ยังไม่ตัดส่วนชุดเด่นนะครับที่ผมสรุปชุดเด่น ที่เป็นชุดตัดนะครับชุดตัด จาก 16 ชุดให้เหลือน้อยชุดนะครับผมก็จะสรุปชุดเด่นไว้อยู่ที่ 4 ชุดด้วยกันนะครับ 4 ชุดด้วยกันในเป็นชุดเด่น 2 ตัวบนนะครับก็จะมี 5 6 5 8 0 6 0 8 นะครับ 5 6 5 8 0 6 0 8 4 ชุดนะครับ 4 ชุดด้วยกันส่วนชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวผมก็นำเลขหลักร้อยนะครับ สรุปหลักร้อยครับดึงเด่น 2 ตัวครับคือเลข 5 กับเลข 0 นะครับวางหลักร้อยครับ 5 กับ 0 วางในตำแหน่งหลักร้อยจับคู่กับชุด 4 ตัวครับ ชุด 4 ตัวนะครับ คือจับคู่กับ 5 6 5 8 0 6 0 8 ครับ เป็นชุด 3 ตัวบนครับมาดูเลข 5 วางหลักร้อยก่อนเลยครับ จะได้ 5 5 6 5 5 8 5 0 6 5 0 8 นะครับ แล้วเลข 0 วางหลักร้อยครับจะได้ 0 5 6 0 5 8 0 0 6 0 0 8 ครับทั้งหมดรวมเป็น 8 ชุดนะครับ 8 ชุดชุดตรงๆ 3 ตัวตรงๆนะครับคือ 3 ตัวตรงส่วนชุดเด่นครับชุดเด่น ที่ดึงเด่นจาก 8 ชุดมาดึงเด่นเลย 2 ชุดครับ คือ 558 ชุด 1 ครับและก็ 508 ชุด 1 ครับ 558 และ 508 จะเป็นชุดเด่นตามสูตรคำนวณหรือไม่ก็มารอลุ้นกันนะครับจะเป็นเด่นหรือไม่หรือว่าจะเข้าใน ชุด 3 ตัว 8 ชุดครับที่ผมดึงเด่นออกมาเพื่อให้ท่านสมาชิกได้เป็นแนวทางน้อยตัวนะครับน้อยตัวถ้าท่านสมาชิก มีสูตรเป็นของตัวท่านเองก็นำไปตัดนะครับตัดให้เหลือน้อยลงมานะครับนี่คือ ชุด 3 ตัวตรงครับชุด 3 ตัวตรงหวยฮานอยในงวดวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ครับส่วนชุดเดียวครับชุดเดียวที่ผมเน้นความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นชุดเดียวครับเน้นชุดเดียวชุด 3 ตัวตรงก็คือ 508 นะครับ 508 ชุด 2 ตัวคือ 08 ครับระหว่าง 508 กับ 08 2 ตัว ชุด 2 ตัวตรง จะเดินตามสูตรความน่าจะเป็นหรือไม่ก็มารอลุ้นกัน มารอดูกันนะครับว่า หวยฮานอยสลากหวยฮานอยที่จะออกในงวดวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 จะตรงตามสูตรคำนวณนี้หรือไม่นะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมได้รวบรวมสูตรลงคลิปทำชุด 3 ตัว ให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมสูตรหวยบนดินชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ รวบรวมข้อมูลสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูหวยฮานอย ในงวดวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ก็ฝากเลยครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ สูตรหวยเด่นๆ มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่ชอบแนวทางหวยฮานอยโชคดีทุกท่านนะครับ ท่านที่ไม่ชอบแนวทางหวยฮานอยกำลังรอข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่จะออกในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ก็ต้อง คอยติดตามกดกระดิ่งคอยติดตามด้วยครับ ผมจะอัปโหลดคลิปเพื่อที่จะ ลงข้อมูลแนวทางเลขท้าย เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบน และชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางก่อนที่สลากจะออกนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ